สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันก็เป็นในช่วงเที่ยงของมื้อวันที่ 1 เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2567 พี่น้องคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนมาติดตาม รับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากอดีตปู่โขงเจียมนะคะ แล้วก็ยายโขงเจียมฝันแม่นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะซึ่งแนวทางทั้งสองแนวทางเพิ่นเข้ามา3งวด4งวดแล้วแอดก็เลยบ่อยากให้พ่อแม่พี่น้องพลาดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแนวทางทั้งสองแนวทางมื้อนี้สิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อม ๆ กันค่ะ
เรามาฝันนั่น
ค่ะสวัสดีนะคะ
ฝัน คืนนี้นะ
จ้ะ
เราฝันคืนนี้ เราฝันว่าเราไปเลี้ยงควายควายตัวเก่าควายเรา
ค่ะ
เลี้ยงควายควายมีสามตัว
ค่ะ
แต่ว่าเราว่าควายสามตัวบัดนี้ลงมาหันมาเห็นผู้หญิงเนาะเขาชวนซื้อเนื้อว่าซั่น
ค่ะ
ซื้อเอาเนื้อว่าซั่นเอาเนื้อมันมาแบ่งกันว่าซั่นซื้อ500
ค่ะ
ซื้อ500นี่มาแบ่งกันว่าซั่นแบ่งกันคนครึ่งเขาบอกแค่นั้นนะ
ค่ะ
เขาบอกแต่แค่นั้น มาแล้วก็ พอดีเราหัวเมือมาเราก็เลยมาแปลความฝันให้โอฟังบางสีแจงนี่
ค่ะ จ้า
เดี๋ยวนี้เรากลับไปบาทแล้วเราไปมุกดาหารพุ่น
ค่ะ
เราเมื่อดำนาแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ ให้เขาไปเห็นบางเสาหัน เราว่าเลขคุ้ยแล้ววะ
ค่ะ
เลขคุ้ยมันก็09 4989หันแหล้วเลขคุ้ย
094989ค่ะปู่
แม่นกับมันกับความฝันนั่นฝันแบบแบ่งเนื้อกันแบ่งอันผู้ละครึ่งอัน ผู้ละเป็นผู้เบาเองมันตอนเพิ่นแก่ความฝันให้ฟังว่า อันผู้ละครึ่งว่า500ผู้ละครึ่งก็มีแต่250เท่านั้นแล้วอ่ะ
อืมค่ะปู่
อันแหละ
ก็
เอาเพิ่นก็
แล้วก็ 200 250เนาะค่ะปู่
แม่น
ค่ะ
เพิ่นก็บอกว่าฟังก็ได้เกินเป็นก็สิเป็น05แล้วเพิ่นว่าจังซี่
เออเป็นตะคืออยู่เด้ค่ะปู่05นี่
อันแล้วเราก็เว้าตามนั้นหวะ
ค่ะ
อันแล้วเราเว้าให้ฟัง
อืม
อันกันมันสิเป็นได้แล้ววะ
ค่ะ
05 05แล้วมักนำอยู่แล้ววะ แต่ว่าอย่าไปถิ่มได้อันเลขเรา
ค่ะ
อันนี้อันเราก็เว้าอยู่เลขว่าเราฝันว่าเขาบอกมื้อนั้นอัน491มันออกเลขเล่า14นะ
ค่ะ
อันแหละเลข3โต491หันมันอาจสิมาฮอดไทยก็บ่จักแล้วว่า49 41 91จังซี่นะความหมาย
อืม ค่ะ
ของเราหั่น
จ้า
อันแล้วมีส่ำนั้นแหละ
อันบัดนี้มื้อนี้ยายเราบ่มีลาวติค่ะปู่
ลาวนี่มันก็อยู่นำกันนั่นแหละ
อ๋อค่ะปู่
มันอยู่ในความฝันแหละโหลดในความฝันแหละฝันคืนนี้นั่นแหละแต่ว่าฝันคืนนี้แล้วฝันนั่นที่ว่าตัวเลขกันนั่นเราว่าคู่เราอันสามตัวได
ค่ะ กล้วยเราสามตัว
แม่นกระปูกับบ่จักตีกันก็มีแต่3 4เท่านั้นแหล้วว่าคู่สี่ขาว่ะ
ก็สิแม่นเดิค่ะปู่
แต่ว่าเพิ่นหัวควรอยู่มีแต่3 4เท่านั้นก็ว่ากันไปบ่มีไทยก็มันลาวเท่านั้นแล้วว่ะ
อืมค่ะปู่
อันนั้น
จ้ะ
กับอัน อิหยังอันหนึ่งนั่นก็ เลขอิหยัง เลขถูกปูหั่นนะกันมันสิลวงมาหอดลาววะ เลข658นั่นได้
658บ่ค่ะปู่อ๋อลาว
แม่น
อันนี้เว้าถึงลาวแม่นบ่ค่ะปู่นี่ไหม
แม่นยานมัน ฮะ
อันธูปนี่เว้าถึงลาวบ่ค่ะเป็นลาวบ่ค่ะปู่
บ่ก็ว่าเลขไทยหั่นแหละว่ายานมันลวงหอดลาวว่าซั่นดอก
เออ
เกิดว่ามันบ่ออกไทยมันฝาดออกลาวก็ไผสิจักนะของคออยู่ในอันภูมิแถวอีสานเนาะแถวต่อเขตเด้นี่
อันเลขธูปนี่658บ่ค่ะปู่
แม่น
ค่ะ
พอไปรอหาลอตเตอรี่แล้วอยู่ตลาดบ่มีจักดิบ่มีเลย
อืม
รอหาจนเมื่อยเลยศูนย์หาก็หาแล้วเกลี้ยงเบิด
บ่มีดอกค่ะปู่ มื้อจั่งซี้บ่มีแล้ว
บ่มี
ค่ะ ก็สิ
แต่ว่ามีผู้หญิงผู้หนึ่งว่าเพิ่นว่านี่เด้06บ่เพิ่นน่ะ เพราะว่าเขาสุกใส่บ่ว่าของคืนนี่ปู่ก็ฝันนะฝันเห็นผู้หญิงผู้เดียวนะบ่จักเขานะมันไผเขาเว้านำนะ
เอ้า ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไปมื้อนี้ไปส่งได้แหละอยู่อำเภอที่เมืองใหม่ไปแล้วย่างไปเบิ่งลอตเตอรี่นะมีผู้หญิงผู้หนึ่งยืนหันเขาบอกให้เอาเองไหนบ่แม่นว่าซื้อเองเด้
ค่ะ
เขาบอกว่าเด้เอา06นี่ตี้เขาว่า ของมันหาอิหยังก็บ่มีนะ05ก็บ่เห็นน่ะนะ
ปู่ได้ซื้อบ่ซั่นบัดนี้คะ
คือคู่หนึ่ง
อืม ค่ะ
906ได้
ค่ะ
มันเป็นเลขงามนะเลขนี่906นี่
ค่ะ เอาเขียนไว้ก่อน
มี โอกาสอยู่เด้อ
906แล้วก็06นะคะปู่
แมนนี่ได้ซื้อลอตเตอรี่นี่
จ้ะปู่ได้ค่ะ
<laughs> แล้วลองเสียงเบิ่งกันบ่เห็นกันแต่ว่าจะไปให้เขาปาเด้อเลขกัน094989ฮะ คันมันบ่ออกไทยให้ซื้อโลดลาวนี่คิดว่าบ่พลาดนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราฝันยามใดมันเป็นนะยายฮะ
จ้ะ
เราฝันแม่นของเราอยู่
นั่นล่ะ FC ก็เลย บอกว่าตามยายเรานี่เด้ออันมื้อนี้เรา
อ๋อ
สิมีอันใดบ่ซั่นนี่ล่ะค่ะก็เลยโทรมานำนี่ล่ะค่ะปู่
อันแล้วครับอันเลขเราว่าคุ้ยสามตัวเดี๋ยวว่าปูเลยตีให้เรา3 4 คุ้ยมันสี่ขา
ค่ะ จ้าปู่
เพื่อตามโตมีแต่34เท่านั้นแหล้ววะ <laughs> บอกว่า
ค่ะ
อันนั้นมีเท่านั้นแหละ
จ้าจ้าปู่ขอบคุณปู่ค่ะ
อ้าวขอบคุณคือกันนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะปู่
อ้าวสวัส
แคปหน้าจอเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อแนวทางมื้อนี้ค่ะ แนวทางจากปู่โขงเจียมนะคะ ซึ่งแนวทางของปู่แล้วเขามา3-4งวดแล้ว แล้วก็คุณยายฝันแม่นนะคะ เราก็เข้ามา3-4งวดเช่นเดียวกันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะ ของอดีตปู่โขงเจียมแล้วก็ยายโขงเจียมฝันแม่นนะคะ ซึ่งทั้งสองแนวทางทั้งสองท่านเนี่ยนะคะ แนวทางเพิ่นเข้ามา3-4งวดแล้วแอดก็เลยบ่อยากให้พ่อแม่พี่น้องพลาดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะก็เลยนำมาอาจสิสานิดนึงนะคะก็ขอโทษขออภัยพี่น้องคะเอาจังใดก็อย่าลืมนะคะ ถ้ามักถ้าชอบแนวทางของทั้งสองท่านนะคะ อย่าลืมนำไปหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้นะคะ หาเทื่อความปังความเฮงสิมาตกอยู่กับพ่อแม่พี่น้องในงวดนี้ก็เป็นไปได้นะคะ พี่น้องคะเอาคลิปนี้ค่ะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ